เดี๋ยวทดลองความแรงให้ดูนะครับว่าแรงขนาดไหน โอ้ยเนี่ยครับของจริงครับ โอ้ตัวสวยเหมือนกันครับ โอ้ใหญ่ใหญ่เลย อู้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาลุยปักเบ็ดในป่าหนามอีกแล้วครับจะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ในป่าหนามแบบเนี้ย ปลามันน่าจะตัวใหญ่ครับลุงเนตรใช้เหยื่อเขียดตะโมเหมือนเดิม เดี๋ยวมาลุยด้วยกันปักเบ็ดในป่าหนามครับจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า มันก็จะลกหน่อยครับในป่าหนามแบบเนี้ย เหยื่อเขียดตะโมครับ ถ้าไม่ได้ตัวก็อย่าว่ากันนะครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย ตกปักแน่นๆถ้าตัวใหญ่กินมันจะได้ไม่ดึงเบ็ดไป ลกหน่อยครับ ได้ตัวไม่ได้ก็ต้องลุ้นกันนะครับ หายเจ็บคอมาหน่อย ก็อยากจะแหงนอีกแล้วครับ แรงมาส้มปากโจโละไว้ <laughs> กำลังดีมาครับ ชนใหญ่เนอะชนใหญ่ โอ้ แตนครับแตนลังใหญ่เลย แตนเหลืองครับ โอ้ลังใหญ่มาก เดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ดูนะครับ ซูมให้ดู เข้าใกล้ไม่ได้ครับกลัวมันต่อยตาครับ <laughs> แตนเหลืองลังใหญ่เลยครับ นู่นครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันต่อย ปักเบ็ดแบบนี้มันก็จะยากหน่อยครับเพราะว่ามันรก แต่ถ้าได้ก็ได้ตัวใหญ่อะครับ ปักยากนะครับรก ไม้เยอะเกิน หลังสุดท้ายครับ ปักเสร็จก็ตะวันเปียงปากกอกพอดีเลย วันนี้ลุงเนตรหายเจ็บคอแล้วครับ บึก <laughs> ส้มปากจะโลไว้ครับตะวันเปียงปากกอก แกเจ็บหลังเจ็บเอวสักบึกสองบึกครับ ไปครับ ยอกพงแงดีกว่า โอ้ย ปักเบ็ดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแก้เจ็บหลังเจ็บเอวสักหน่อย หายเจ็บคอมาหน่อยก็ขยอกกันแล้วครับ <laughs> วันนี้ลุยป่าหนามเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันรก เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ จะที่จะทางกินพวกแงด้วยกันเนอะวันนี้มาหาป่ามาปักเบ็ด ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆ ขอให้พอได้ตำน้ำพริกเอาละ เอามันมีอย่างล่างคอกระยอกกันบดายเนี่ย จะที่เสร็จลุงเนตรครับ เหนื่อยเลย ลุยป่าหนามนี่เหนื่อยเลยครับ ลุงเนตรจะเตือนตลอดนะครับผู้แงเนี่ย ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินชอบใครชอบมันครับส่วนลุงเนตรเนี่ยแก้เจ็บหลังเจ็บแอว มาครับยอกเบาได้เบาครับบึก เฮ้ย ลงทางไหนห้อนท้องถึงนั่น เฮ้ย ไม่มีอะไรล้างคอเลยครับ ลุงเนตรไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้วันนี้ ทำไม่ได้ก็จะว่ากันนะครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรบางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็แห้ว <laughs> อีกโบกนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อย บึก เดี๋ยวเรายำเบ็ดด้วยกัน เงียบเลยครับไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินปลาดิ้นสักตัว เดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยไปดูดีกว่าครับ ตอนมืดๆครับเพราะว่าที่เราปักเบ็ดเนี่ยน้ำมันเยอะเวลาลุงเนตรเดินไปน้ำมันกระเพื่อมครับ กลัวปลามันจะไปเข้าหาเบ็ด เอาไว้ตอนกลางคืนเงียบๆค่อยเข้าไปดูครับตอนนี้ก็พักก่อนแล้วก็ ย่อผงแงนอีกสักโบกครับ โบกที่สาม ตอนกลางคืนค่อยดูครับ ลุงเนตรนั่งฟังเสียงเงียบกริบเลย ไม่มีตีเหยื่อตีเบ็ดเลย มาครับแก้เจ็บหลังเจ็บเอวยอก บึก เฮ้ย หอยเชอรี่ก็มีครับลุงเนตรไม่ได้เก็บมาเผา เดี๋ยวรอยามเบ็ดตอนกลางคืนเอาครับ ตอนนี้ยังไม่กวนมัน จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมืดอีกสักนิด ลุงเนตรจะไปดูเบ็ดครับรอบแรก ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับไม่ได้ยินปลากินเบ็ดเลยนั่งฟังอยู่เนี่ยครับ ยุงก็เยอะ อาศัยตูบลุงพ่นอีกแล้วมาเมื่อไหร่ ถ้ามาหมายนี้นะครับต้องอาศัยตูบลุงพ่น ลุงเนตรเล่นผู้แงนไปสามโบกมึนเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะออกไปดูเบ็ดต้องล่ออีกสักโบก <laughs> เจ็บคอนี่ค่อยยังชั่วแล้วครับ ไปเดี๋ยวย่ออีกสักโบกออกไปดูเบ็ดครับ เดี๋ยวทดลองความแรงให้ดูนะครับว่าแรงขนาดไหน โอ้ยเนี่ยครับของจริงครับ ของจริง เดี๋ยวล่ออีกโบครับ ไปดูเบ็ด แรงมาก มาครับ บึก ดูเบ็ดครับดูเบ็ด ดูหลังแรกครับ ว่าจะทำงานหรือเปล่า ลกหน่อยครับ <laughs> มันก็จะวังเวงนิดๆตอนกลางคืน ไม่ได้ยินเสียงปลาดิ้นเลย โอ้หลังแรกไม่กินครับ โอ้หลังนี้ก็ไม่กินครับ หลังนี้กินหรือเปล่า โอ้หลังนี้ ดูครับดูเบ็ด เบ็ดจมน้ำเลย กินครับกิน ติดหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่เห็นดิ้นเลย เบ็ดจมน้ำเลยครับ ติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้หลุด หลุดครับ เสียดาย เบ็ดจมน้ำเลยครับ นึกว่าติด <laughs> หลุดดิ ลุ้นต่อลุ้นต่อ หลังนี้ตี แต่ไม่ติด ใส่จะแห้วละคืนนี้ หลังนี้ก็ไม่กิน อยู่อย่างเก่า โอ้ หลุดทุกตัวครับ กินดึงหัวจมน้ำเลย หลุดอู้ หลังนี้ก็ติดหลังนี้ติดครับหลังนี้ติด นู่นนู่นนู่น โอ้ยดูมันดึง แต่ตัวใหญ่หรือตัวเล็กแค่นั้นเอง ใหญ่เล็กไม่สนครับขอให้ได้ไปก่อน ไปอู้ เมื่อกี้หลุดไปหลังนึงครับ โอ้ยปลาช่อน ตัวสวยเหมือนกัน นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้ววันนี้ อืมโอ้ แต่พอใหญ่ครับแต่ก็พอได้ตำน้ำพริก มาครับหมานแต้มแรก ดูรอบเดียวก็พอครับ พรุ่งนี้เช้าก็ว่ากันอีกที ยังดีครับที่ได้ตัว ปลาก็เริ่มหายากครับ เพราะว่าคนหาเยอะต่างคนต่างปักเบ็ด ลุงเนตรได้ตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับ ลุ้นต่อ หอยก็เยอะเลยเดี๋ยวลุงเนตรจะเก็บหอยเชอรี่สักหน่อย ไม่ได้ปลาก็ได้หอยอะครับ นี่ก็ไม่กินครับ มันยังเก่า นี่ก็ไม่กินครับ ตึกแล้วก็เก็บหอยเชอรี่ครับ หลังสุดท้ายก็ไม่กินครับ ดูรอบเดียวพอละมันไม่กินครับพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวลุงเนตรเก็บหอยเชอรี่ดีกว่า เก็บไปให้ป้านางครับ โอ้ย ได้ปลาตัวเดียวครับ รอบนี้ เดี๋ยวเก็บหอยเชอรี่สักหน่อย ช่อนตัวเดียวครับ ก็ยังดีที่ได้ตัวพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ มันไม่ค่อยกินเบ็ดเลยไม่รู้มันเป็นอะไรสงสัยมันจะรู้เบ็ดครับไปครับเดี๋ยวเก็บหอยเชอรี่ดีกว่า นี่ยืมถังลุงพ่นนี่ครับ แต่ปลาตัวเดียว เล่นหอยแล้วครับทีนี้ <laughs> ดีกว่าไม่ได้อะไร นี่ครับ อึ๊บ พอมีครับพอมี โอ้โหหนีหนีหนี หอยก็วิ่งหนี เอาหมดหมดครับ ปลาก็ได้หอยก็ได้ อืม โอ้ยนู่นนู่นนู่นหนีลงไปโน่น นี่ครับ ตัวสวยๆเลย เอาหลุดมืออีก หอยเชอรี่ อย่าหนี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  เสร็จ นี่ก็ใช่ครับโอ้ยไข่มันเต็มเลย นี่ครับ อยู่บ้านเราครับหากินง่าย หอยปูปลามีหมดครับ อืม โอ้ยนู่นนู่นหนีหนีหนีหอยหนี โอ้ยตัวใหญ่เลย <laughs> หนีก็ไม่พ้นครับ หอยเชอรี่ นี่ก็ใช่หมดเลยครับเนี่ย นี่ก็ใช่ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ อืม นี่ครับ เยอะเลย เยอะเลยครับ โอ้หนีไปแล้วโน่นครับ หนีไปแล้วตัวนั้น มันจะหนีไปไหนตามไปดูดิ โอ้ นี่ครับ ตัวสวยๆครับ แก้มผูแงนบึก <laughs> ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ ได้เยอะแล้วครับพอละ เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าไปสรุปผลงานกันครับ ตัวสวยๆเลย แต่ปลาช่อนน้อยตัวนึงครับ นี่ครับ แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ แล้วก็ได้หอยครับหอยเชอรี่ ก็พอได้ตำน้ำพริกเหมือนกันครับ คืนนี้ก็ได้หอยเชอรี่กับปลาช่อนตัวนึงครับ ก็ถือว่าไม่แห้วพรุ่งนี้เช้าเข้ามาลุ้นกันอีกทีครับไม่รู้เป็นอะไรปลาไม่กินเบ็ดเลยวันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนแบบนี้มันก็วังเวงครับตอนนี้ก็ดึกมากแล้วลุงเนตรดูนาฬิกาในโทรศัพท์เมื่อกี้เกือบเที่ยงคืนแล้วครับเดี๋ยวลุงเนตรจะกลับบ้านก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าอย่างน้อยวันนี้ได้ปลาตัวหนึ่งกับหอยเชอรี่ครับไปครับกลับบ้านครับ สวัสดียามเช้าครับเดี๋ยวไปยามเบ็ดด้วยกันจะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้หลังจากเมื่อคืนได้ปลาตัวหนึ่งแล้วก็ได้หอยเชอรี่ครับเช้านี้จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับ หลังจากเมื่อคืนปลาไม่กินเบ็ดเลย โชคดีที่ยังได้ตัวครับ ดูหลังแรก หลังแรกก็ไม่กินครับเหมือนเดิม เก็บครับเก็บ นี่ก็ไม่กิน หลังที่สองครับ เหี่ยวไปแล้วมั้งเช้านี้ เก็บครับเก็บ โอ้ คันนี้เบ็ดจมน้ำอีกแล้วครับ แบบนี้กินแน่ แต่จะติดหรือเปล่าครับ เงียบเลย หลุดอีกแล้วมั้ง โอ้โหติดครับติด โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ตัวสวยเหมือนกันครับ โอ้ใหญ่ใหญ่เลย อู้ แบบนี้พอได้ตำน้ำพริกครับ นวดจะแห้วแล้ว ตอนกลางคืนได้ตัวเดียวตอนเช้ายังได้ตัวอยู่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย เข้าถุงแล้วปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> กลัวหลุดครับเดี๋ยวจะไม่ได้ตำน้ำพริก โชว์ไม่ได้ครับอยู่ในน้ำ มาครับมานึกว่าจะแห้วละ แบบนี้ค่อยชั่วครับ แต่คืนในตัวนิดเดียวเองปลาไม่ค่อยกินเบ็ดเลย เช้านี้ถือว่าหมาแล้วครับหนึ่งแต้ม <laughs> นึกว่าจะหลุด เห็น เบ็ดจมน้ำแล้วไม่มีดิ้นเลย ลุ้นต่อครับ โอ้หลังนี้ก็ไม่กิน อืม สวยเลยนะเนี่ยแต่ไม่กิน ก็ยังดีครับ ได้ตัวหนึ่งละพอได้ตำน้ำพริกไม่แห้วครับเช้านี้ หลังนี้ก็ไม่กิน โอ้ยยังดีที่ได้ตัว ไม่ค่อยกินเบ็ดเลยปลา มันรู้เหยื่อหรือเปล่าไม่รู้ คนก็มาปักเบ็ดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย มีแต่รอยโอ้แค่นี้ตีครับ นู่นเบ็ดไปติดบนต้นไม้นู่น ตีแต่ไม่ติด โอ้ยหลังสุดท้ายก็ไม่กินครับ ก็ถือว่าไม่แห้วได้ตัวหนึ่ง พอได้ตำน้ำพริกครับ เช้านี้ลุงเนตรพามายามเบ็ดก็ยังถือว่าไม่แห้วครับได้ตัวหนึ่งปลาช่อนครับ ตัวสวยเลยหลังจากเมื่อคืนได้ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็หอยเชอรี่เช้านี้ก็ยังได้ตัวถือว่าไม่แห้วครับหาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับบางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก บึก <laughs>